เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยมาอาบน้ำก่อนมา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  เดี๋ยว มาดูดูนางอาบน้ำให้โอ้ยแต่เช้า อาบน้ำแต่เช้าอ่ะสดชื่นเนาะ อืม มาดูดู วันนี้จะร้องร้องเพลงอะไรให้ยายฟังเนี่ยแต่เช้าเนี่ยฮะ บทเพลงยามเช้านี่นางจะมีเพลงอะไรร้องให้ฟังเนาะไหนดูดิ เพลงมั่นใจไม่รักบอก นางจะร้องได้ไหมเนี่ย ไหนดูก่อนนะ มั่นใจไม่รักเนี่ยร้องว่ายังไงนี่ยาย มั่นใจ ตั้งใจจะไม่รัก ด้วยฉันไม่รู้จัก ว่าความรักเป็นอย่างไร ดูหรือใจ หมดเต็มดวงใจไม่ไหว คิดถึงเขาไม่ได้ ไม่แน่นายสักครา นี่คง รักเขาสิแล้วสิเรา หรือไง แค่เจ้าใจของเราง่ายจริงหรือนั้น โอ้ยร้องไม่จบยายค่ะเพลงนี้นางจำเนื้อไม่ได้ แทบจะไม่ได้สักเพลงเลยเนื้อเพลงน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนางต้องไปฝึกไปซ้อมร้อง ให้ฟังนะนางร้องได้ไม่กี่เพลงเองที่จำเนื้อได้น่ะอืมเดี๋ยวนะ เอาเพลงอะไรดีอะที่จบอะ มันแต่เพลงจงรักเท่านั้นเอง ก็เพลงคนจะรักกันนะเองร้องจบอะอืม เอา โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ อย่างเดียว เดียวไม่รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถาม ว่าฉันจะ รัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลม นี่จบแล้วเพลงเนี้ย เพลงประจำตัวนางเนี่ยฮะ อืม เน่อย่าเกาสิคะยายจ๋าเดี๋ยวมันเป็นแผล เป็นแผลเดี๋ยวละหายากแล้วอายุเยอะแล้วหายากจ้ะ เอามาล้างหน้าล้างหน้า โอเค เดี๋ยวล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเดี๋ยวเราก็แต่งตัวเนาะออก ไปนั่ง โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกท่านค่ะ